กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่า เฮาก็อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดภารกิจยามแลง สิมานึ่งข้าว เกือเป็ดเกือไก่ ล้างถ้วยหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตประจำวันของสาวแพนก็เฮ็ดนี่แหละ สามสี่อย่างนี่แหละ มีของอยู่ของกินก็เฮ็ดของอยู่ของกินถ้าเอื้อยเพิ่นเนาะ ซุมเอื้อยเพิ่นไปนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพนก็บ่ทันได้ไปดอก เพราะว่าบ่ทันได้ดำนาเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป ก็เป็นคนเฝ้าเฮือนกับน้องแพรวสองคนเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดเวียกถ้าเพิ่นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกินแลงหยังเนาะ มื้อนี้ยังบ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้วเนาะ นี่ก็ 4 โมง 5 โมงแล้ว ตะเว็นก็ตกดินแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาเฮ็ดเวียกเนาะ เป็ดไก่ก็วนซุมแซวหั้นนะ ชีวิตแต่ละมื้อก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง อยู่เฮือนก็บ่ได้ไปไสเนาะ บ่ได้ไปไส เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปไสก็ลำบากยาก เฮาก็อยู่เฮือนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดไก่ก็วนแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเกือซุมเพิ่นเลยเนาะ ที่สิเกือก็สิมีข้าวสารนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง เชอ วนขนาดเลย ข้าวสารกับข้าวเปลือกเนาะ ข้าวสารนี่เอาไว้สำหรับไก่น้อยครึ่งถ้วย โอ้ วนขนาดเลย ส่วนข้าวเปลือกนี่สำหรับไก่ใหญ่เนาะ เฮาสิไปเกือเพิ่น โอ้ พ่อแม่พี่น้อง พู้นแหละ บ่อนเพิ่นกินกับบ่อนขาวๆ นี่แหละ ไก่ก็ออกมาใหม่เรื่อยๆ เนาะ ออกมาใหม่เรื่อยๆ ไก่ก็ได้ ใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่ง เป็นบ่าวเป็นสาวแล้วก็จับไปนานำ เพราะว่าอยู่อันเฮือนหลายก็เลี้ยงยากเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยามนี้ก็ยามไร่ยามนา เป็ดคือกันเนาะ เป็ดก็บ่ค่อยหลาย ใหญ่ส่ำใดส่ำหนึ่ง บางทีก็เอาไปนานำ ปะอยู่บ้านแหน่ เอาไปนาแหน่เนาะ ถ้าเอาไปเลี้ยงแต่บ่อนเดียวโพดก็บ่มีฮำเกือ บ่มีข้าวเกือ พ่อแม่พี่น้อง ฮำก็สีข้าวมาแต่ละเทื่อก็เอาไปนาเนาะ เคิ่งสอบ อยู่เฮือนก็บ่มีฮำกิน ก็เลยเอาข้าวเปลือกกับข้าวสารนี่แหละ โรยให้เพิ่นกิน พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หลายปานใดดอกไก่นี่ก็เนาะ อยู่นานี่หลายกว่านี้อีก ค่ำส่ำนี้แหละวนตลอดเลยพ่อแม่พี่น้อง หาเกือเป็ดต่อเฮาก็ได้ โอ้ ตีกันเลย ตีกันก็หมาห้ามตลอดเนาะ หมาก็ห้ามบ่ให้เป็ดบ่ให้ไก่ตีกัน โอ้ย ไล่ไก่เลยพุ้น หมาก็เฝ้าเฮือน หมาก็ได้ คนก็เฝ้าเฮือน ก็มีทหารยามนำ พ่อแม่พี่น้อง คือหมาหั้นแหละ ข้าวเป็ดอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็ดกะสี่ห้าโตนี่แหละ โอ้ย ความจิ้มนำแล้ว ออกมาบ่เบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบางโตมันก็พักไข่ มันก็ออกมาได้ส่ำนี้ ซุมนี้หากะไข่เนาะ ที่เหลือก็เป็ดน้อยสี่โตนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เป็ดน้อยก็ตายหมดแล้วเนาะ เหลือสี่โตนี่ ให้เพิ่นกินข้าวปลายกับหัวอาหาร อยู่บ้านก็จั่งซี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เช้ามาตอนแลงมาก็เกือเป็ดเกือไก่ ชีวิตประจำวันเฮาก็บ่มีหยังหลาย เตาเฮาก็เพหมดแล้ว เตาดังไฟเฮาก็เพหมดแล้วเนาะ แตกหมดแล้ว เพเบิด ยังบ่ได้ซื้อใหม่พ่อแม่พี่น้อง ค่ำแล้วยังฮ้อนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนกะบ่ได้ตกหลายมื้อเลย ตกสองสามเม็ด หว่างเพลนี่เนาะ หว่าง 12 โมง หว่างเที่ยง ตกดินก็บ่เปียก ย้อนแล้วก็เซา บางคนก็สิได้ดำไฮ่ดำนาแล้วแหละพ่อแม่พี่น้อง กล้าข้าวยาวแหละเนาะ ถ้วยบ่วงก็ยังบ่ได้ล้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเนาะ บ่ฮู้สิกินข้าวกับหยังเลยมื้อนี้ บางมื้อก็มีของกินดี บางมื้อก็บ่มีของกิน ข้าวเย็นก็หลายหลาย เต็มติ๊บเลย ของกินบ่ดีและข้าวเย็นหลายแต่ละมื้อ ถ้าว่ามีของกินดีก็ ข้าวนี่บ่ค่อยเหลือดอกพ่อแม่พี่น้อง เราก็ จกใบ้เป็น ก้อนน้อยๆอุ่นตามเคยหั้นแหละ ถ้าว่ามันหลายเราก็อุ่นบ่เบิด ถ้าว่ามันน้อยก็ อุ่นเบิดเนาะ ถ้าว่ามันบ่หลายเราก็อุ่นเอา พอดีเบิดเลย อันนี้หลายเนาะเต็มติ๊บ ข้าวเหนียวนึ่งเต็มติ๊บ ถ้าว่าเราจก ไว้อุ่นเบิดนี่มันสิเหนียวเนาะกินนำบ่ทันมันสิเหนียว เราก็เลย จกเอาครึ่งหนึ่ง ที่เหลือก็เอาไว้ ส่ำนี้ก็คือว่าพอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้หลายปานใดดอกข้าวกินคาบแลง คาบเดียวเราก็ บ่หลายปานใด แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปแล้ว อันที่สองเนาะ หมาก็จักเห่าอีหยังอีกแหละเนาะ เห่าคุมื้อหมาก็ได้ เห็นงัวเห็นควายผ่านมาหน้าเรือนบ่ได้เนาะเห่าคุมื้อเลย หม้อกระทะห่างพ่อแม่พี่น้อง หม้อกระทะบิด บิดเบี้ยว ส่ำนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้วยบ่วงเฮาก็บ่ได้หลายปานใดดอกเนาะนี่ 4-5 ใบพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแพนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวแพนแหน่เด้อเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะเพื่อเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจพ่อแม่พี่น้องอย่ากดความโฆษณาเด้อเพื่อเสริมให้สาวแพนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อคลิปนี้ก็เอามาสบายดีสวัสดีไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง